คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาบางช่วงที่หยาบคาย ไม่เหมาะกับเยาวชน เด็กควรมีพ่อแม่ให้คำแนะนำ ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การดื่มสุราทำให้สูญเสียการทรงตัวและหัวใจ
สวัสดีครับ ภูทับเบิกนะครับ เช้าที่2นะครับ 2นะครับ ธันวานะครับ 6:36นะครับ บรรยากาศนะครับ ยังไม่เจอทะเลหมอก เดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ ที่เขามากางเต็นท์กันนะครับ เดี๋ยวผม ปรับบรรยากาศให้ดูนะครับ ให้ชมรอบๆนะครับ นี่คือไร่ริมผานะครับ พอดีวันนี้โชคดีมากเลยครับ เมื่อวานนี้ผมนอนเต็นท์อยู่ เต็นท์โดมนะครับ เต็นท์โดมตรงนู้นนะครับ ราคาเต็นท์ละคืนละ 1,500 ครับ แล้วก็บ้านหลังข้างบนนะครับ บ้านหลังข้างบนคืนละ 3,000 นะครับ แต่พอดีนะครับ โชคดีครับ คือ บ้านหลังนี้นะครับ ทำเพิ่งเสร็จนะครับ บ้านหลังนี้ทำเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ บ้านหลังนี้ทำเพิ่งเสร็จนะครับ พวกผมได้ประเดิมนะครับ เป็นคืนแรกนะครับ ได้นอนเลยครับ เสร็จปุ๊บได้นอนปั๊บเลยนะครับ โชคดีมากเลย ขอบคุณนะครับริมผานะครับ ที่ ทำ บ้านหลังนี้นะครับ จนเสร็จนะครับ จนพวกผมได้นอนนะครับ ดูครับ วิวสวยมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหลังเนี้ยเขาน่าจะ คิดคืนละ 4,500 นะครับ นอนได้ประมาณ6คนนะครับ 4,500 นอนได้ประมาณ6คนนี้ตีไปว่าหัวละ เก็บหัวละ 1,000 นะครับ ยังมีค่าข้าวเหลือ ค่าเบียร์ ค่าเหล้าเหลือนะครับ สามารถไปเที่ยวได้นะครับ หัวละ 1,000 นะครับ คืนหนึ่ง หัวละ 1,000 คืนหนึ่งถ้าเป็น 4,500 นะครับ ก็เหลือ 1,500 นะครับ 6 คนนะครับ เก็บหัวละ 1,000 มาเที่ยวกันนะครับ เพื่อนฝูงนะครับ ที่รวมตัวกันนะครับ ยังมีเหลือนะครับ ค่าน้ำมันค่าเที่ยวค่ากินนะครับ แล้วก็วิวสวยมากนะครับ บ้านไร่ริมผานะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันที่ 12 ธันวาคมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่วันที่ 2 นะครับ
ครับ สวัสดีครับ นะวันที่ 19 ธันวา
12
12ไง
มึงตื่นยังไงสัก
<laughs>
10เลยนะ เอาไหม เอาไหม วันนี้อะไรนะ วัน นี้อะไร
ไอ้ที่เรียกปีใหม่ทำไมวะ
เอาไหมเอาไหม วันนี้อะไรนะ 12
12ธันวาไง
ธันวา
เออ
มึงเอา19
วันนี้เราก็มาอยู่วันที่ คืนที่อะไรนะ
คืนที่ 12
คืนที่สอง คืนที่สอง
แล้ววันนี้วันที่ 12ป่ะ
เออก็มาอยู่คืนที่
เออ
2
คืนที่สองคุย
วันที่ 12คืนที่2ไง
เออ
ธันวา
คืนที่สอง
เอาไหม
วันนี้วันที่12เราอยู่ที่คืนที่
คืนที่2วันที่
เอาแล้ว
12
ธันวา
เดือนธันวา
แล้วอะไร
แล้วมันก็ไม่มีหมอกอีก
กล้องยังนี้กล้องยังคอหักเลย อ๋อ มันก็ไม่มีหมอกนะ ภาษาสมวยสโปย อะไรกับโปย
กูอยู่นะ
เสร็จแล้วก็โปย ครับแค่นี้นะครับคือเพื่อนผมยังไม่ตื่นครับผมไปปลุกมา Oh no! ยังไม่ตื่น วันนี้เราก็ เก็บเต็นท์เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวกินนะครับ
ผมเป็นคนเก็บเมื่อคืนมันอยู่นู่น
รวมพี่น้องของเพื่อนนะครับ เราก็จะเก็บกับข้าวนะครับ มาตำเลยตำเลยอยากโชว์อยากโชว์ตำ
อยากบอก เออตำกระตำรวด
เดี๋ยวจะหักเดี๋ยวจะหัก เดี๋ยวจะพาตำเดี๋ยวจะหัก มือครับ ซิกเด็กนะครับซิกเด็กแล้วก็เก็บ
ขยะสีดำสองถุง
พร้อมที่จะกลับกรุงเทพนะครับ ก็บอกคิดถึงกรุงเทพนะครับ ก็บอกอยู่ต่างจังหวัดหนาวครับอยากจะกลับกรุงเทพแล้ว ซิกดวงครับซิกดวงทำอะไรซิกดวง เก็บขยะเอา เก็บขยะไปขายด้วย มามีแต่ได้มีแต่ได้ก็ได้เนี่ย
ใช่
<laughs> โอ้ อันนี้อะไร
ขยะ
ว้าว
เงิน
หลายร้อยเนี่ย
ขยะทอง
หลายร้อยหลายร้อย
พอได้ไปถอนทุนจาก 2-3 ขวด
ทำนี่ก็เอาเนาะ
เอาวัดละซู
หย่อยครับหย่อยหย่อยกำลัง ก็คือตัวหนังครับหย่อยเวลานอนมันจะ แบบติดดินอะ
เลอะ
หนักมากเลยไม่ได้นอนซ้อนสองหรือนอนคนเดียวไม่รู้ ดินติดขนาดนี้ ครับ เราได้เปิดติงนะครับ บ้านสองหลังนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับบ้านสองหลังนี้ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไร่สตรอเบอรี่ก่อนนะครับ
นี่ไงซ้ายมือ
จอดอยู่นะครับผม
ไล่
ไร่สตรอเบอรี่ครับ
รอรถฟ้าเลยนะ
ให้เราแซงเหรอ
เขารอ อย่าลืมเอาไปปลูกด้วยนะ
ใครอะไปถอนต้นไปปลูกนะ ภรรเมียมึงเหรอ เขาจะให้ถอนหรือเปล่า
ซื้อไง
เขาบอกโอ้ยเดี๋ยวดกแน่นอนเลย ทางลงนะครับ ดูทางลงนะครับ ทางลงไม่เหมือนทางขึ้นนะครับ เหมือนไหมทางลงไม่เหมือนทางขึ้นใช่ไหมดวง
เหมือนสวนกันเฉยๆ
อ๋อ โอเคอ๋อ คือว่ามึงบอกไม่เหมือน กูจะตกใจ
แค่ต่างกันที่ว่าลงมันง่ายกว่า
นี่
แต่มันก็อันตรายเหมือนกัน
ลงแทบไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะ ปล่อยไหลเอา นี่ผมก็ลงมาดูไร่สตรอเบอรี่นะครับ นี่ไร่สตรอเบอรี่ โอ้โห สวยมากเลย